ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องการสร้างกำลังใจมาฝากนะครับ โดยคุณ อินทิรา นักวิชาการสาธารณสุขนะครับ กำลังใจเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะเมื่อมีปัญหา มีความทุกข์ หรืออยู่ในสภาพสภาวะ วิกฤต กำลังใจที่เข้มแข็งเท่านั้นที่จะช่วยให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ ดังนั้นเราจึงควรมาเรียนรู้ที่จะสร้างกำลังใจให้แข็งแกร่งกันนะครับ ประการแรกคุณต้องมองโลกในแง่ดี มีความหวัง ต้องคิดอยู่เสมอว่าพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้ ความสำเร็จ กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า ถ้าคุณสามารถอดทนผ่านวันนี้ไปได้ พรุ่งนี้คุณอาจจะเป็นผู้ชนะ ประการที่สองนะครับ คุณต้องไม่ลืมอดีต คุณต้องไม่ลืมว่าคุณเคยประสบความสำเร็จ มาแล้วในอดีต เช่น เรียนจบ มีงานทำ มีครอบครัว มีเงิน มีทองเป็นต้น ซึ่งกว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ต้องผ่านอุปสรรคมาแล้วทั้งสิ้นดังนั้นปัญหาหรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ คุณต้องเอาชนะได้เช่นกัน คุณจะเห็นได้ว่าชีวิตมีขึ้นมีลงอยู่เสมอความทุกข์จึงไม่อยู่กับ คุณอย่างถาวรสักวันมันก็ต้องผ่านพ้นไปอย่างแน่นอน ประการที่สามคุณต้องลองศึกษาชีวิตของผู้อื่นดูบ้าง โดยการดูรายการโทรทัศน์หรืออ่านหนังสือก็ได้ คุณจะเห็นว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต มักต้องผ่านความลำบากทุกข์ยากมาก่อนทั้งนั้น ควรดูพวกเขาเป็นตัวอย่างคุณจะได้เกิดกำลังใจมีใจสู้เหมือนพวกเขา ประการที่สี่นะครับข้อสุดท้าย ขอให้ทุกคนคิดถึงเป้าหมายในอนาคตอยู่เสมอ เช่น คิดถึงบ้านที่คุณอยากเป็นเจ้าของ คิดถึงรถยนต์ที่คุณอยากได้ คิดถึงปริญญาที่คุณใฝ่ฝัน หรือไม่ก็คิดถึงคนที่คุณรัก เช่นพ่อแม่ หรือลูกบอกกับตัวเองที่คุณ อดทนและต่อสู้อยู่ทุกวันนี้ก็เพื่ออนาคตและเพื่อคนที่คุณรัก ถ้าคุณทำสำเร็จคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ และทุกคนก็จะมีความสุขด้วยกัน คุณจะได้เกิดกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตมากขึ้น หากคุณรู้สึกว่าท้อแท้ให้กำลังใจตัวเองแล้วไม่ได้ผล ขอให้ลองหากำลังใจจากคนใกล้ชิดดูบ้าง จะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทก็ได้ ลองพูดคุยความทุกข์ในใจกับพวกเขา เขาจะให้กำลังใจคุณได้ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ